มาต่อกันที่ EP ที่ 3 และ EP ที่ 4 จากความเดิมท้ายคลิป EP ที่แล้ว พระเอกหนักใจกับเรื่องค่ารักษาของน้องสาวมาก รุ่นพี่จองเลยแนะนำให้เขาลงแข่งขันโป๊กเกอร์เพื่อชิงเงินรางวัล พระเอกไม่ค่อยอยากจะลงแข่งขันสักเท่าไหร่ เพราะเขามีปมฝังใจเกี่ยวกับพ่อ รุ่นพี่จองบอกพระเอกว่าที่พ่อของพระเอกลงเอยแบบนั้น เป็นเพราะเขาไปบ่อนผิดกฎหมาย ไม่ใช่เพราะโฮเอ็มที่เขาจะลงแข่ง โฮเอ็มไม่มีปัญหาอะไรสักหน่อย นายลองกลับไปคิดดูให้ดีๆนะ ทันทีที่สิ้นเสียงประโยคนี้ ใครบางคนก็โทรมาชักชวนให้พระเอกไปรับงานบริการลูกค้าที่บ่อนเถื่อน พระเอกตัดสินใจรับงานดังกล่าว และตรงไปรายงานตัวกับเถ้าแก่เจ้าของบ่อน เถ้าแก่เตือนพระเอกก่อนเข้าไปด้านในว่า ระวังตัวด้วยนะ พวกที่อยู่ข้างในนะมันเถื่อน อย่าไปแหยมผิดคนละเดี๋ยวจะซวยเอา ตัดภาพมาที่เซยอง เธอกลัวพระเอกจะเข้าใจผิดเรื่องระหว่างเธอกับแทฮา เธอก็เลยไปหาเขาที่ร้านสะดวกซื้อ หวังจะเคลียร์เรื่องนี้กับเขา ทว่าพอไปถึงที่นั่น กลับไม่เห็นวี่แววของพระเอก จะโทรติดต่อไปก็ดันไม่มีเบอร์พระเอกอีก ในขณะที่เซยองกำลังคิดหาวิธีอื่น ทันใดนั้นเธอก็เหลือบไปเห็นพวกเด็กเสงเครงแก๊งเดิมกำลังขโมยของมีค่าจากลุงขี้เมาคนหนึ่ง เซยองเดินตรงไปหาเด็กพวกนั้นอย่างไม่เกรงกลัว พร้อมกับขู่ว่าถ้ายังไม่ไสหัวไป เดี๋ยวพี่สาวคนนี้จะโชว์เทควันโดให้ดูเป็นขวัญตา เด็กเปรตทั้งสองได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้า รีบวิ่งหนีกันอย่างไวเพราะกลัวโดนเหมือนวันนั้น หลังจากเด็กเปรตพวกนั้นกลับไปแล้ว เซยองก็เข้ามาปลุกลุงขี้เมาที่นอนอยู่ และตอนนั้นเอง เธอก็ได้รู้ความจริงว่า ลุงขี้เมาที่อยู่ตรงหน้าคือพ่อของพระเอก ตัดภาพมาที่พระเอก เขาโดนใช้ให้มาเอาไพ่กล่องใหม่จากใครคนหนึ่ง ที่มีท่าทีน่าสงสัย พอได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็ส่งต่อไพ่กล่องนั้นให้พี่เบิ้มโดยไม่คิดอะไร ทว่าพอพี่เบิ้มเล่นไปได้สักพัก เขาก็จับได้ว่าไพ่ที่ถืออยู่มันผิดปกติ มีใครบางคนเล่นไม่ซื่อกับเขา เขาก็เลยอาละวาดลั่นบ่อนแม่มเลย และก็พานไปยำพระเอกด้วย เพราะพระเอกเป็นคนเอาไพ่กล่องนั้นมาให้เขาเล่น เวลาต่อมาเซยองพาพ่อพระเอกมาส่งที่บ้าน ตอนนั้นพระเอกเลิกงานกลับบ้านมาพอดี เซยองเลยเนียนขอเข้าไปเยี่ยมบ้านเขาสักหน่อย ระหว่างที่ทั้งคู่พูดคุยกัน เซยองก็เหลือบไปเห็นแผลที่อยู่บนหน้าพระเอก เธอถามพระเอกว่าหน้าไปโดนอะไรมา ทำไมมีแต่แผลเต็มไปหมด พระเอกเลี่ยงไม่ตอบคำถามนั้นๆ แต่ถามเซยองคืนกลับไปว่าทำไมเธอถึงใจกล้ามาส่งคนขี้เมาแบบนี้ เธอนี่มันไม่กลัวอะไรเลยจริงๆ เซยองยิ้มกรุ้มกริ่มและคิดอะไรอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยืนยันกับพระเอกว่า เรื่องระหว่างเธอกับแทฮาไม่มีอะไรจริงๆ แทฮาเป็นเพียงพี่แถวบ้านที่โตมากับเธอ เป็นลูกชายเพื่อนสนิทของแม่เธอ เขาเป็นแค่นั้นจริงๆนะ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย จากนั้นเซยองก็กวาดตามองไปรอบๆบ้าน และก็ไปเจอเข้ากับตู้รางวัลของพ่อพระเอก ตอนนั้นเธอเลยได้รู้ว่า พ่อพระเอกเป็นเซียนโป๊กเกอร์ในตำนาน เซยองถามพระเอกว่าเล่นโป๊กเกอร์เก่งเหมือนพ่อไหม พระเอกหันมาตอบเธอแค่สั้นๆว่า ฉันชอบน่ะ เซยองได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจผิดใหญ่เลย คิดว่าพระเอกกำลังบอกชอบเธออยู่ พระเอกรีบแก้ตัวบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น ฉันหมายถึงฉันชอบเล่นโป๊กเกอร์ตามพ่อน่ะ เซยองที่ได้ฟังก็ถึงกับยิ้มแห้ง เธออายมากจนต้องรีบขอตัวกลับบ้านก่อน แต่พอเดินออกมาได้ไม่เท่าไหร่ หัวใจเจ้ากรรมก็เรียกร้องให้เธอกลับไปหาพระเอกอีก พระเอกก็เป็นงงว่าเธอกลับมาทำไมอีกนี้ เซยองทำหน้าอ้อนใส่เขาพร้อมกับบอกว่า ให้ฉันทำแผลให้นายก่อนได้ไหม แล้วฉันจะกลับไปโดยไม่พูดอะไรอีกเลย พระเอกไม่ปฏิเสธคำร้องขอของเซยอง แล้วก็พาเธอกลับเข้ามาในบ้าน ในขณะที่เซยองกำลังทำแผลให้พระเอก สมองของเธอก็เอาแต่สั่งให้จูจุ๊บเขา ตอนนั้นบรรยากาศก็ดันเป็นใจเป็นใจให้อีก สุดท้ายเซยองทนความรู้สึกตัวเองไม่ไหว เลยเผลอไปจูจุ๊บปากพระเอกทีหนึ่ง พอได้สติเธอก็เกียมจะเผ่นหนีกลับบ้าน แต่พระเอกก็คว้าแขนเธอเอาไว้ และดึงเธอเข้ามาจูบคืนอย่างดูดดื่ม ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก พระเอกกระซิบถามเซยองเบาๆว่า ให้ฉันหยุดแค่นี้ไหม เซยองมองหน้าพระเอกที่อยู่ตรงหน้าด้วยความคลั่งไคล้ก่อนจะบอกให้เขาทำต่อเลยไม่ต้องหยุด พระเอกได้ยินดังนั้นก็ไม่รอช้า จับเซยองมาจูบชุดใหญ่เป็นการส่งท้าย และภาพก็ตัดมาตอนที่เซยองกลับถึงบ้าน เธอเขินจนตัวบิดที่ได้สวีทกับพระเอกเมื่อกี้ ทางด้านของพระเอกเองก็อาการไม่ต่างกัน เอาแต่ยิ้มกรุ้มกริ่มคนเดียวอยู่นั่นแหละ จากนั้นไม่นานพ่อก็โผล่มาขัดจังหวะ และถามเรื่องรอยแผลที่อยู่บนหน้าของพระเอก รอยแผลนี่มันอะไรกันโกกอน พระเอกอ้างว่าเขาได้แผลมาจากไซต์ก่อสร้าง แต่พ่อไม่ยอมเชื่อที่เขาพูด และเอาแต่โทษว่านี่เป็นความผิดของตัวเอง ที่ทำให้พระเอกต้องมาตกระกำลำบาก พระเอกเดินเข้าไปหาพ่อแล้วบอกว่า ผมไม่เป็นไรครับพ่อ เพราะงั้นพวกเรามาเข้มแข็งไว้นะ เดี๋ยววันดีๆคงมาถึงเองแหละ ตัดภาพมาที่เซยอง จิตใจเธอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย เอาแต่มองหาพระเอกอยู่อย่างนั้นว่าจะมาเรียนเมื่อไหร่ เพื่อนๆเห็นดังนั้นเลยพากันแซวเธอยกใหญ่ ไม่นานพระเอกก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับกระซิบบอกให้เซยองตั้งใจเรียน ห้ามคิดเรื่องพิเรนพิเรนเด็ดขาด พอพูดจบเขาก็ล้มตัวลงนอน ตื่นมาอีกทีก็เห็นเซยองนั่งยิ้มอยู่ข้างๆ เซยองกำลังจะเอ่ยปากทักทายเขา แต่ก็ยังไม่ทันจะได้พูด พระเอกก็รีบวิ่งออกไปซะก่อน เซยองวิ่งตามออกมาและรั้งเขาเอาไว้ พระเอกเห็นดังนั้นเลยทำปากจูล้อเซยอง แล้วก็ถามว่าเธออยากโดนเหมือนเมื่อคืนอีกหรอ เซยองเลิ่กลั่กใหญ่เลยเมื่อเจอคำถามนี้เข้าไป เธอแย้งว่าไม่ได้ตามเขามาเพราะเรื่องนั้น แต่จะเอาขนมปังให้เขากินรองท้องก่อนไปทำงานต่างหาก พอพูดจบก็ยื่นขนมปังที่ว่าให้พระเอก ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้าย เซยองได้ถามพระเอกย้ำอีกครั้งว่า เขาคิดยังไงกับเธอกันแน่ เมื่อคืนฉันไปบ้านนาย แล้วเราสองคนก็จูจุ๊บกัน เซยองพูดประโยคนี้ยังไม่ทันจะจบดี พระเอกก็พูดสวนขึ้นมาว่า เมื่อคืนเราไม่ได้จูจุ๊บกันนะ แต่เราจูบกันเลยต่างหากล่ะ จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปใกล้ๆเซยอง และกระซิบที่ข้างหูเธอเบาๆว่า ฉันก็ชอบเหมือนกัน ช็อตนี้ทำเอาเซยองถึงกับหน้าแดงไม่ไหว จังหวะที่พระเอกกำลังจะเดินจากไป เซยองก็คว้าแขนเขาเอาไว้ และบอกว่าขอไปเฝ้าเขาที่ทำงานด้วย และภาพก็ตัดไปที่ผับของรุ่นพี่จอง รุ่นพี่จองถึงกับอ้าปากค้างเลย เมื่อเห็นพระเอกพาสาวหน้าหวานมาที่ร้านด้วย พระเอกบอกว่าทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนกัน รุ่นพี่จองไม่ยอมปักใจเชื่อ และพยายามถามหาความจริงจากปากพระเอก ระหว่างที่สองหนุ่มกำลังยืนถกเถียงกัน เซยองก็เดินมาแนะนำตัวกับรุ่นพี่จอง พร้อมกับสารภาพว่ากำลังตามจีบพระเอกอยู่ จริง ๆ ฉันไม่ซีที่ตัวเองเป็นฝ่ายจีบหรอกพี่ แต่ถ้าไม่เหลือบากว่าแรง ฉันก็อยากให้โกกรเป็นฝ่ายขอฉันเป็นแฟน จากนั้นเซยองก็หันไปมองค้อนพระเอก และบ่นว่าเมื่อไหร่เขาจะขอเธอเป็นแฟนสักที รุ่นพี่จองเห็นฉากนี้ก็ถึงกับหลุดขำออกมา คิดไม่ถึงว่าเซยองจะใจเด็ดขนาดนี้ หลังจากนั้นไม่นาน ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาในผับ พระเอกเดินไปทำหน้าที่ของตัวเองตามปกติ ส่วนเซยองก็ยืนสนทนากับรุ่นพี่จอง รุ่นพี่จองยื่นตั๋วลงแข่งโป๊กเกอร์ให้กับเธอ และบอกให้เธอไปเกลี้ยกล่อมให้พระเอกลงแข่งขัน เซยองสงสัยว่าทำไมพระเอกไม่ยอมลงแข่งดีๆ รุ่นพี่จองให้เหตุผลว่า ครอบครัวพระเอกมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เขาก็เลยไม่อยากลงแข่งอะไรที่เกี่ยวกับการเดิมพัน พี่ฝากเธอเกลี้ยกล่อมเขาหน่อยนะเซยอง เวลาต่อมา ระหว่างทางที่พระเอกเดินมาส่งเซยองกลับบ้าน เซยองก็เนียนขอยืมมือถือเขามาเมมเบอร์ตัวเองไว้ ก่อนจะส่งคืนให้เขาและบอกว่า ฉันจะไปเฝ้านายทำงานที่ร้านสะดวกซื้อ จากนั้นเซยองก็ถามพระเอกอีกว่าทำไมเขาต้องทำงานหนักขนาดนี้ด้วย พระเอกสารภาพไปตามตรง ว่าน้องสาวของเขาป่วยเป็นโรคลูคีเมีย เขาก็เลยต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อหาเงินมารักษาน้อง เซยองรู้สึกผิดมากที่ถามออกไปแบบนั้น แต่พระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไร จากนั้นทั้งคู่ก็ตรงไปที่ร้านสะดวกซื้อ พระเอกแยกไปทำหน้าที่ของตัวเอง ส่วนเซยองก็นั่งอ่านหนังสือรอเขาไป จังหวะนั้นมีอาจุมม่าคนนึงมาเห็นช็อตนี้เข้าพอดี อาจุมม่าก็เลยเอ่ยปากชมเซยองยกใหญ่ หนูกับพ่อหนุ่มคนนี้เป็นแฟนกันสินะ น่ารักจังเลย มาอ่านหนังสือรอแฟนที่ทำงานด้วย เซยองยิ้มรับคำชมนั้นอย่างมีความสุข จากนั้นเธอก็ไปช่วยพระเอกจัดของบนชั้นวาง พระเอกถามเซยองว่าจะกลับบ้านตอนไหน กลับดึกขนาดนี้พ่อแม่เธอไม่ว่าหรอ เซยองบอกว่าเธอไปอยู่ต่างประเทศมานาน ก็เลยกล้าได้กล้าเสียและเป็นพวกรักอิสระ ไม่ยอมให้คนที่บ้านมาควบคุมง่ายๆหรอก และภาพก็ตัดไปหลังเลิกงาน พระเอกเดินมาส่งเซยองที่บ้าน หลังจากทั้งคู่ร่ำลากันสับเสร็จ เซยองก็วิ่งไปกอดพระเอกเป็นการส่งท้าย จังหวะนั้นแทฮาดันมาเห็นเข้าพอดิบพอดี เขาก็เลยไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่พระเอกมายุ่งกับผู้หญิงที่เขารัก เช้าวันต่อมา เซยองเห็นว่าพระเอกยังไม่มาเข้าเรียน เธอเลยทักไปถามไถ่เขาด้วยความเป็นห่วง ทว่าพระเอกกลับไม่ยอมเปิดอ่านข้อความที่ส่ง นั่นเลยทำให้เธออดคิดไม่ได้ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า ตัดภาพมาที่โรงพยาบาล พระเอกกับพ่อได้รับแจ้งจากคุณหมอว่า ต้องเปลี่ยนแผนการรักษาของน้องสาวใหม่ ซึ่งค่ารักษาในครั้งนี้จะแรงกว่าที่ผ่านมาเป็นจำนวนมาก พระเอกที่ได้ฟังก็แอบเป็นกังวลอยู่เล็กน้อย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ละความพยายามที่จะช่วยน้อง อีกทั้งยังบอกให้น้องสาวทำใจให้สบาย เดี๋ยวเขาจะจัดการทุกอย่างเอง น้องสาวรู้ว่าสถานการณ์พระเอกตอนนี้เป็นยังไง เธอเลยบอกเขาไปว่า พี่อย่าลำบากเพื่อหนูนักเลย หนูรู้นะว่าค่าผ่าตัดแพง หนูไม่อยากเป็นภาระให้พี่ พระเอกรู้สึกเจ็บปวดมากเมื่อได้ยินคำคำนั้น เขาเก็บคำพูดของน้องสาวมาคิดอยู่ซ้ำๆ และในระหว่างนั้น รุ่นพี่จองก็โทรเรียกให้เขาไปหาที่ผับ พอเขาไปถึงที่นั่น ก็เจอเข้ากับศัตรูอย่างแทฮา แทฮาเดินตรงมาหาพระเอก และชักชวนให้เขาลงแข่งโป๊กเกอร์กับตัวเอง โดยเขาเดิมพันว่า ถ้าพระเอกชนะ เขาจะไม่โผล่หน้ามาให้พระเอกเห็นอีก แต่ถ้าเขาชนะ พระเอกต้องเลิกทำให้เซยองหวั่นไหว พระเอกสวนกลับไปว่า เขาไม่เคยทำแบบนั้นเลยสักครั้ง มีแต่เซยองนั่นแหละมาทำให้เขาหวั่นไหว ผมยังไม่เคยตั้งใจทำให้เธอหวั่นไหวเลย แต่ถ้ารุ่นพี่มาทำแบบเนี้ย ผมจะไม่ทำให้เธอหวั่นไหวแค่อย่างเดียว แต่ผมอยากครอบครองเธอเลยด้วยซ้ำ พอเจอคำพูดแทงใจดำเข้าไป แทฮาก็ถึงกับหัวร้อนปุดๆเลยทีเดียว พระเอกพูดทิ้งท้ายก่อนจะจากไปว่า ผมพยายามอยู่เงียบๆแล้วนะ แต่ถ้ายังยั่วโมโหกันไม่เลิก ผมอาจจะลงมือทำอะไรก็ได้ ทันทีที่พระเอกพูดจบ ใครบางคนก็ส่งข้อความมานัดเจอเขา แทฮาเห็นพระเอกมีท่าทีร้อนรน เขาก็เลยสะกดรอยตามพระเอกมา และตอนนั้นเอง เขาก็ได้รู้ว่าพระเอกมารับจ็อบที่บ่อนเถื่อน เพื่อที่จะเอาคืนพระเอกที่มายุ่งกับเซยอง แทฮาเลยโทรไปแจ้งความกับตำรวจ ให้ตำรวจมาลากคอพระเอกไป วินาทีที่พระเอกเกม เขาก็รับรู้ได้ในทันทีว่า อนาคตและทุกอย่างจบสิ้นแล้ว เขาค่อยๆเดินมาที่รถอย่างสิ้นหวัง ก่อนจะเหลือบไปเห็นแทฮายืนยิ้มอยู่ตรงหน้า จังหวะนั้นพระเอกแทบบ้าคลั่ง เมื่อรู้ความจริงว่าคนที่โทรไปแจ้งความคือแทฮา และภาพก็ย้อนกลับไปในอดีต ตอนที่พ่อพระเอกถูกตัดสินให้เป็นบุคคลล้มละลาย พระเอกก้มอ่านคำตัดสินอย่างสิ้นหวัง ก่อนจะเหลือบไปเห็นชื่อของแทฮาบนเอกสาร ตอนนั้นพระเอกเลยได้รู้ว่า คนที่โทรไปแจ้งตำรวจให้มาลากคอพ่อเขาคือแทฮา และภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน พระเอกตะโกนด่าทอแทฮาด้วยความโกรธแค้น ทางกลับกันแทฮากลับสะใจ ที่ได้เห็นชีวิตพระเอกพังไปต่อหน้า โกกอน แกมันก็แค่ไอ้ขี้แพ้ ตัดภาพมาที่เซยอง เธอใจคอไม่ดีเลยเมื่อเห็นว่าพระเอกหายตัวไป เธอพยายามโทรติดต่อหาเขาอยู่หลายครั้ง แต่เขาก็ไม่ยอมรับสาย เซยองไม่รู้จะทำยังไงดี เลยไปขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่จอง รุ่นพี่จองบอกเซยองว่า ก่อนหน้าที่พระเอกจะหายไป คนที่ชื่อแทฮามาหาเขาที่นี่ และทั้งคู่ก็มีปากเสียงกัน รุ่นพี่จองพูดยังไม่ทันจะจบดี ใครบางคนก็โทรมาบอกเขาว่า ตอนนี้พระเอกอยู่ที่โรงพัก รุ่นพี่จองได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้า รีบพาเซยองไปที่โรงพักทันที พอไปถึงเขาก็ถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง และก็บอกว่าพระเอกมีโอกาสถูกส่งตัวไปที่ศาลเยาวชนสูงมาก รุ่นพี่จองพยายามแก้ตัวแทนพระเอกว่า พระเอกเป็นเด็กที่น่าสงสารมาก เขาไม่ได้ตั้งใจไปที่ผิดกฎหมายแบบนั้น แต่เพราะเขามีเหตุผลจำเป็นบางอย่าง เขาก็เลยต้องไปที่นั่น เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกให้รุ่นพี่จองใจเย็นๆก่อน วันนี้คุณพาเด็กคนนั้นกลับบ้านไปก่อนนะครับ ไว้สอบสวนเมื่อไหร่ผมจะโทรแจ้งอีกที หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปล่อยตัวพระเอกออกมา พระเอกเอ่ยปากขอโทษรุ่นพี่จองซ้ำๆที่ทำให้เขาต้องมาเดือดร้อนไปด้วย รุ่นพี่จองบอกว่าไม่ต้องคิดมาก วันนี้กลับไปพักผ่อนกันก่อนเถอะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะไอ้หนู หลังจากรุ่นพี่จองกลับไปแล้ว เซยองก็จัดการเทศนาพระเอกต่อ เธอถามพระเอกว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนั้น ทำไมนายต้องไปที่บ่อนผิดกฎหมายด้วย พระเอกบอกว่าเขาไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อเล่นไพ่ เซยองเชื่อว่าพระเอกพูดความจริง แต่เธออยากให้เขาลงแข่งขันโป๊กเกอร์อย่างเป็นทางการมากกว่า เพราะนอกจากจะถูกกฎหมายแล้ว เยาวชนอย่างเขายังลงแข่งขันได้ด้วย การที่ได้ชัยชนะมาด้วยความสามารถและยุติธรรม แถมยังได้เงินรางวัลมาด้วย นายไม่โอเคเหรือแบบเนี้ย นายคิดว่าการที่ได้เงินรางวัลไม่ต่างอะไรจากการพนันอย่างนั้นหรอ พระเอกตอบกลับไปว่า ครอบครัวของเขาล้มละลายเพราะพ่อติดผีพนัน เขาก็เลยมองว่าการแข่งเพื่อเงินรางวัล มันไม่ต่างอะไรกับการพนันเลย เซยองแย้งคอเป็นเอ็นว่ามันไม่เหมือนกัน พอพูดจบเธอก็ยื่นตั๋วแข่งโป๊กเกอร์ให้พระเอก และบอกให้พระเอกไปคิดดูให้ดีๆ จะทำอะไรก็นึกถึงน้องที่นอนรักษาตัวให้มากๆ ฉันจะบอกให้นายรู้ไว้นะ ไม่ว่านายจะอยู่ในสถานการณ์ไหนๆ ฉันน่ะรับนายได้หมดเลย มีแต่ตัวนายนั่นแหละ ที่กำลังฉุดให้ตัวเองตกต่ำลง นายลองกลับไปคิดดูให้ดีๆนะกอนและภาพก็ตัดมาที่บ้านของพระเอก เขากำลังจะปิดไฟเตรียมตัวเข้านอน แต่ทันใดนั้นพ่อก็เรียกให้เขาออกมาดวลโป๊กเกอร์ด้วยกันก่อน จงจีชอนบอกพ่อหมดแล้ว ว่าแกมีตั๋วลงแข่งโป๊กเกอร์แชมเปี้ยนชิพ เรามาเดิมพันกันเถอะ พ่อขอแค่เกมเดียว ถ้าแกชนะแกก็ไปลงแข่ง แต่ถ้าพ่อชนะพ่อจะไปแข่งเอง และ EP 3 กับ EP 4 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆที่ฟังสปอยจบแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์และเม้าท์มอยกับแอดได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีสวีดัตครับ